สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ผมช่องรักเกมนะครับ วันนี้ผมก็จะมา spoil ตัวละครใหม่นะฮะแล้วก็ความสามารถของแต่ละตัวกันนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าอาจจะไม่ครบทุกตัวนะครับ แต่ว่าถ้าตัวไหนรู้ผมก็จะเอามาบอกละกันนะครับ ก็คลิปนี้มี spoil นะก็รบกวนนะครับปิดคลิปใน สาม สอง หนึ่ง ไปฮะไอเนสนะครับหรือว่าอินเนเซนะครับก็จะมีระดับ เอส เอส อาร์ ออกมาอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นสาย heal นั่นเองนะท่านผู้ชมนะครับ skill แรกนะครับก็ตีเป้าหมายนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะลบ buff จากศัตรูนะครับ skill ที่สองนะครับก็สุ่มเพื่อนคนหนึ่งนะครับลบ debuff ก็คือไอ้ buff แดงบนหัวเราเช่นพวกหยดเลือดอะไรอย่างเงี้ยนะครับลบออกหนึ่งอย่างนะครับ แล้วก็ heal เป้าหมายหนึ่งคนนะฮะก็ก็คือแบบ heal heal เพื่อนนั่นแหละหนึ่งคนนะครับ skill สุดท้ายนะครับก็ลบ debuff ทั้งหมดออกจากบนหัวศัตรูนะครับ แล้วก็ heal เพื่อนทั้งหมดนะครับ แต่ skill นี้ก็จะมีข้อแม้ในการ heal แรงนะครับ ก็ถ้าบนหัวเรามี debuff มากกว่า สามสี่ อันเนี่ย มันก็จะยิ่ง heal แรงนะครับ ถ้ามี debuff หนึ่ง debuff ก็จะ heal เบานะครับ heal แรงตาม debuff นั่นเองนะครับ โอเคฮะตัวถัดมาก็เป็นตัวฟินิกนะครับ เป็นสาย support นะครับ กึ่งโจมตีนั่นเองนะท่านผู้ชมนะ ตัวนี้ก็จะมี สองสายนะ ที่เขา spoil มานะครับ ก็ skill แรกนะครับ โจมตีเป้าหมายเดียวนะฮะ แล้วก็ heal ตัวเองตาม Max เอช พี นะครับ คือสมมุติเลือดเราหมื่นหนึ่งนะฮะ ก็อาจจะ heal ประมาณพันหนึ่งก็ได้นะฮะ อาจจะ heal สิบเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี อะไรประมาณนั้นนะฮะ แต่ตัว skill แรกเนี่ยเขายังไม่ spoil มานั่นเองนะครับ ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ skill ที่สองนะครับก็โจมตีเป้าหมายเดียวนะครับ แต่ว่า heal เพื่อนร่วมทีมนะครับ ตาม Max เอช พี เหมือนกันนะครับ คล้ายๆ skill แรกแต่ว่า heal หมู่เนี่ย skill ที่สามนะครับให้ buff ขโมยเลือดกับทุกคน อันนี้น่าจะเป็นคล้ายๆ buff ดูดเลือดมากกว่านะฮะ skill ที่สามก็คือเพื่อนทุกคนนะมี buff ดูดเลือด สิ่งที่ผมเข้าใจก็ประมาณนั้นนะสำหรับตัวฟินิกนะครับ ตัวถัดมานะครับก็เป็นฟินิกเจ้าเดิมนะฮะแต่ในระดับ เอส เอส อาร์ นะฮะก็อยู่ในสาย ดี พี เอส นะฮะหรือว่าสายโจมตีนั่นเองท่านผู้ชมนะครับ skill แรกนะครับก็ตีเป้าหมายเดียวนะครับ มีโอกาสที่จะทำให้ติด debuff ที่จะทำให้เราโจมตีแรงมากขึ้นนะครับย้ำว่าเป็น debuff นะนะครับ skill ที่สองนะครับเป็น skill ตีหมู่นะครับทำให้ศัตรูทุกตัวเนี่ยติด debuff ตาบอดนั่นเองนะฮะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าตาบอดมันคืออะไร แต่ว่ามันมันจะมีไอตัว debuff ที่เป็นรูปตาน่าจะอันนั้นอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยเข้าใจเรื่องเอฟเฟกต์ skill นั้นสักเท่าไหร่นะครับ skill ที่สามนะครับเป็น skill ตีหมู่เหมือนกันนะฮะทำให้ศัตรูทุกตัวติด debuff ตาบอดนะครับ แต่ว่ามันเป็นขั้นที่รุนแรงกว่าขั้นแรกนะฮะอ่านะครับตัวฟินิกก็มีแค่สองตัวนี้ฮะที่พอรับรู้นะครับ ตัวละครถัดมาก็จะเป็นลูปนะครับ ถ้าใครกดสมัครเกมแต่แรกเนี่ยมันจะมีฉากหวาดเสียวอยู่ฉากหนึ่งนะที่มันเป็นหนวดปลาหมึกอะไรสักอย่างอะ ไอที่มันเป็นหนวดปลาหมึกทำ something อะไรสักอย่างนะฮะก็ตัวนั้นแหละตัวละครนั้นเลยนะครับ นะครับ มาในสาย support นั่นเองนะท่านผู้ชมนะครับ ผมผมรู้แค่ skill สามนะครับว่าตัวนางครับ heal หมู่เท่านั้นท่านผู้ชมนะครับ ก็ อาจจะรู้เยอะไม่มากกว่านี้นะฮะก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ตัวละครถัดมาเป็น เอส เอส อาร์ Loop นะฮะ ก็ อยู่ในหมวดหมู่ Healer นะครับ ก็มาสาย heal อีกแล้วนะครับ heal เยอะมากนะครับ skill แรกนะครับก็เป็นการโจมตีนะครับหนึ่งครั้งแล้วก็มีโอกาสที่จะ heal เพื่อนร่วมทีมทั้งหมดเลยนะครับโอ้ skill แรก skill แรกใช้ได้เลยนะท่านผู้ชมนะครับ skill สอง heal เพื่อนร่วมทีมทั้งหมดนะครับ แหมคุ้นคุ้นไหมคุ้นคุ้นไหม skill สาม heal เพื่อนร่วมทีมทุกคนตาม เอ ที เค อ่าก็คล้ายๆตัวนางคาเทล่านะฮะ ในร่างของไออะไรนะไวโรสเออคล้ายๆกันแต่ว่าตัวคาเทล่าจะมี buff เสริมนะครับที่มันจะ heal ทุกๆ turn นะฮะเออค่อนข้างจะต่างกันอยู่นะครับ แล้วก็ตัวละครถัดไปนะครับจะอยู่ในตัวที่ชื่อว่ามิเลียมนะครับไอที่มันยั่วๆหน่อยท่านผู้ชมนะครับอยู่ในสาย healer กับ tank นะครับ skill แรกนะครับตีเป้าหมายเดียวนะครับมีโอกาสที่จะทำให้ติด buff heal ต่อ turn นะครับก็คล้ายๆ buff คาเทล่าเหมือนเดิมนะครับที่มัน heal ทุก turn ทุก turn นั่นแหละมีโอกาสติด buff นั้นนะครับ แต่ว่าติดตัวเองนะท่านผู้ชมนะครับ skill ที่สองนะครับก็เป็นการโจมตีเป้าหมายเดียวเหมือนกันนะครับถ้าตีปุ๊บอาจจะมีโอกาสได้รับ buff ที่มันลด damage นะครับจากตัวเราเท่านั้นนะ นะครับ skill ที่สามนะครับก็เป็นการ heal หมู่แล้วก็ให้ buff ลด damage กับเพื่อนทุกคนเลยนะเอาเรื่องนะก็เพื่อนเพื่อนเนี่ยจะได้การลด damage จาก buff ตัวนี้แล้วก็ได้เลือดด้วย เฮ้ยใช้ได้นะใช้ได้นะท่านผู้ชมนะครับตัวละครถัดมาก็จะอยู่ในก็ยังอยู่กับตัวมิเลียมนะครับในในสาย healer นั่นเองนะครับก็ skill แรกนะครับ heal เพื่อนที่เลือดน้อยที่สุดนะอันนี้คือ skill แรกนะครับแต่ไม่รู้ว่ามันตีด้วยหรือเปล่านะครับ skill สองนะครับเลือกเป้าหมายที่จะ heal นะครับ skill สามนะ heal เป้าหมายแล้วก็ heal ตัวเองนะฮะ โอ้ อันนี้แอบใช้ยากอยู่นะท่านผู้ชมนะครับก็ประมาณนี้นะที่ผมรู้มานะครับว่ามันมีตัวอะไรจะเข้าบ้างแล้วก็ ลองเอาไปตัดสินใจนะครับว่าจะเก็บตั๋วไว้ลุ้นตัวละครใหม่มาหรือว่าจะดองเปิดตู้ใหม่ไปเลยนะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมได้สกอร์ เอส เอส อาร์ นะฮะก็คาดหวังให้ท่านผู้ชมได้ เอส เอส อาร์ กันทุกคนนะครับก็วันนี้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ